น้องพอเองนะคะ ขอบคุณพระเจ้า เออชื่นชมยินดีหมดเลย ชื่นชมยินดี อาจารย์ว่าทุกคนมีคำพยานเยอะมากเลยนะคะ แต่อาจารย์จะเก็บไว้ตอนบ่ายนี้ดีไหมคะเก็บไหมคะตอนบ่ายนี้นะคะอยู่กันใช่ไหมคะอ่าเพราะตอนบ่ายนี้จะเป็นคำพยานขอบคุณพระเจ้าที่เราจะฟังจนอิ่มอ่ะเอเมนใครใครอยู่บ้างใครอยู่ได้บ้างคะขอดูมือหน่อย เอเมนอ่าอยู่ได้นะคะอยู่ได้กันทั้งหมดนะอาจารย์อยากให้ฟังคำพยานอยากให้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องกันนะคะเราก็ไม่ perfect สมบูรณ์อ่ะแต่เราจะรักกันเอเมน นะคะไม่มีใครสมบูรณ์แต่เราก็จะรักซึ่งกันและกันแล้วก็ยิ่งรักซึ่งกันและกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระองค์ก็ยิ่งเทพระพรลงมาเหนือเราเอเมนไหมคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าอย่างนั้นก็วันนี้ขอขอ ถึงเวลาที่ เราจะถวายเกียรติกับพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์นะคะโอ้เป็นเกียรติมากอาจารย์บอกเลยว่าท่านมี พระเจ้าเลือกท่านให้ถวายทรัพย์นั่นเป็นเกียรติสำหรับพระองค์เชิญค่ะ น้องอีทนะคะที่จะมานำเราในเรื่องการถวายทรัพย์ค่ะ เอ๊ะวันนี้
ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้านะคะใน
มีใครจะรับเชื่อหรือเปล่า
หลังจากที่เรานมัสการแล้วเราก็นมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องที่ดูทาง Facebook นะคะสามารถที่จะถวายทรัพย์นะคะผ่านบัญชีของมูลนิธิพลานุภาพชีวินนะคะเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม ขีดศูนย์นะคะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็เชิญชวนนะคะที่เราจะมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าในการถวายทรัพย์แล้วก็ พี่ๆในคริสตจักรของเราก็ร่วมกันนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์นะคะเพราะทรัพย์ทั้งสิ้นนั้นมาจากพระเจ้านะคะให้เราที่จะถวายคืนให้กับพระองค์นะคะแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราได้มีส่วนในพระราชกิจและอาณาจักรของพระองค์ ร่วมกันนะคะเราขอบคุณพระเจ้าเชิญ
เดือนยังไงอะ เดือนเขาจะลอง
ขอบพระคุณ ด้วยใจโมทนา ขอบพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอบพระคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร เดียวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพรา พระองค์ทรงกระทำสิ่งดี เพื่อเรา ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ด้วยใจโมทนา ขอบพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอบพระคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร เดียวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระองค์ทรง
ประทานสิ่งดี
เพื่อเรา ขอบพระคุณ
สรรเสริญพระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอ พระองค์เตรียมแผนการดีและยิ่งใหญ่ไว้ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างอัศจรรย์พระองค์เจ้าค่ะ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอเข้ามาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เป็นพิเศษ โมทนาพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ที่พระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระสัญญาของพระองค์เป็นเช่นใด พระองค์ให้ทำให้เป็นจริงในชีวิตของข้าพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ผู้อ่อนแอจะเป็นผู้เข้มแข็งพระองค์เจ้าค่ะ และผู้ขัดสนนั้นจะมั่งมีพระองค์เจ้าค่ะว่านั่นคือพระสัญญาของพระองค์และวันนี้ข้าพระองค์ขอรับพระสัญญานั้นไว้แล้วณบัดนี้ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้ใครรับแล้วบ้างพระสัญญานี้เอเมนเอเมนนะคะ วันนี้มีใครที่จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด มีใครบ้างคะที่ยังไม่ได้รับเชื่อบ้างแล้วก็ปรารถนาที่จะ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้ หรือรับหมดแล้ว เอเมนนะคะเอเมนต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจนหมดแล้วนะบัดนี้เต็มห้องแล้วนะคะเอเมนขอไปตบมือสรรเสริญพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา